อยู่ไม่อยู่ ใหญ่ อืมลอยเลย โดนแล้วครับ อยู่ไม่อยู่ ใหญ่ ถีบซาดิสอาหารปลาช่อน เต็มเต็มครับกัด ยกไปเลยครับ สะบัดเหยื่อหลุดออกมาเลยครับ เต็มเต็มกัด เสียงมันได้ action มันโดนนะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับผม ชมไซส์กันก่อนนะครับ นี่ครับ ถีบซาดิสตัวเล็กนะครับผมห่านปลาช่อน body หลุดออกมาแล้วนะครับผม สะบัด ตัวนี้เป็นเบ็ดทางเดียวนะครับ วัดทะลุเลยครับผม ไซส์ใหญ่ครับ สุดยอดมากๆครับผม เจอกันเร็วๆนี้นะครับ เป็นตัวทดสอบครับ ถีบซาดิสห่านปลาช่อน ฮัดมันๆนะครับฮัดมั่นใจซาดิสเวทสี่สิบสองนะครับห่านปลาช่อน สายสุดเหนียวโอเว่นซุปเปอร์หนึบ สุดยอดครับผม ลอยเลย <laughs> เสียงมันได้ action มันโดนครับ ถีบซาดิส จิ๋ว ห่านปลาช่อนนะครับ ตัวนี้เบ็ดทางเดียวนะครับ ใสสวยมากครับ นี่ครับ วนยาวเลยครับผมใสสวยนะครับถีบซาดิสห่านปลาช่อนนะครับหัวเป็นไม้นะครับท้ายเป็นถีบนะครับ ฝากไว้ด้วยเจอกันเร็วๆนี้นะครับผมถีบซาดิส ฮัดด้วยคันซาดิสนะครับไต้หวันเวทสี่สิบสองครับ สายโอเว่นหนึบ สุดยอดครับผม แม่ ที่เผลอ โดนแล้วครับ รอบแรกกัดไม่โดน รอบนี้ไม่เหลือ ถีบซาดิสห่านปลาช่อนนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ฝนตกนะครับน้ำท่วม ปลาขึ้นมาอยู่นะครับ ใสสวยนะครับ หัวเป็นไม้นะครับหัวใส่ท้ายถีบนะครับ เป็นตัวทดสอบนะครับตัวนี้เบ็ดสองทาง เจอกันเร็วๆนี้นะครับผม เสียงมันได้ action มันโดนนะครับ ชมไซส์ครับ นี่ครับไซส์สวยครับ ฝากไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ถีบซาดิสห่านปลาช่อน หัดมันๆนะครับคันซาดิส เวทสี่สิบสองสายเวนหนึบสุดยอดครับผม